Är det kul?
Ja.
ที่แรกเปียวว่าจะออกไปข้างนอกพาทุกคนไปชมวิวนะคะ ข้างหลังเป็นผ้านะคะ เปียวกำลังจะเก็บผ้าลงไปซักนะคะ ทุกคนเบิ่งข้างนอกนะคะ ลมมันแฮง เปียวก็เลยบ่ได้พาทุกคนออกไปชมนะคะ เพราะว่าบ่ซั้นเว้าวิดีโอก็บ่ได้ยินค่ะ เบิ่ง เบิ่งน้ำทุกคน ลมแฮงคักค่ะ พัดพุ้นน่ะ นี่แหละค่ะ เมื่อคืนนะคะ เปียวนอนก็บ่หลับเลย เพราะว่าลมมันแฮงนะคะ แล้วก็ต้นไม้อยู่หลังคานะคะ ตีกันดังนี่ บ้านเปียวนะคะ เวลาหนาวหรือเวลาลมนะคะ จะหนาวกว่าคนอื่น อากาศจะเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่ามันอยู่ฝั่งนี้มันจะบ่ค่อยมีต้นไม้หลายนะคะ ลมก็จะพัดเข้ามา มันเดิ่นเป็นเดิ่นเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นไม้ต้นนี้ เบิ่งทุกคนเบิ่ง ลมมันพัดแฮงหลาย นี่ ถ้าต้นไม้พัดแฮงขนาดนี้นะคะ บ่ต้องพูดถึงออกไปข้างนอก ปลิวค่ะ เบิ่งต้นไม้สังเกตได้จากดอกไม้เปียวเบิ่ง พึบพับพึบพับ แฮงคัก ลมแฮงคักค่ะ หนาวก็หนาวกว่าคนอื่นนะคะ หนาวกว่าบ้านคนอื่นประมาณ 3-4 องศานะคะ บ้านหลังนั้นกำลังย้ายออกค่ะ เพิ่นขายแล้วนะคะ เปรี้ยวสวัสดีทุกคนเด้อจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเปรี้ยวสวีเดน คลิปที่แล้วนะคะ เปรี้ยวเว้าไปได้เคิ่งหนึ่งทุกคน คลิปมันตัดนะแม่ค่ะ เปรี้ยวก็เลยเข้าไปลบวิดีโอ วิดีโอหลายคักหลาย โหลดก็บ่ได้นะแม่ค่ะ ก็เลยต้องได้ตัดคลิปยาวออก ได้ลงแค่เคิ่งเดียวนะทุกคน ทุกคนเบิ่ง แฟนเปรี้ยวลาวซื้อเห็ดอันนี้มาใหญ่ปานหน้าเปรี้ยวโลด เบิ่ง อันดอกนี้แฮงใหญ่คัก เห็ดแต่ เห็ดอันนี้นะคะ ทุกคน ถ้าเราเอาไปย่างเนาะ เอามาแจ่ว ตำแจ่วกินกับข้าวเหนียวแซ่บแซ่บเลยค่ะ เห็ดอันนี้เขาเอิ้นว่า โพทาเบลโล ทุกคนเบิ่ง เห็ดอันนี้ไง วิกิงสตอด มาจากทางวิกิงสตอดนะคะทุกคน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเห็ดอันแชมปิญญอนสีต้มยำ หรือมาขั่ว มาตำแจ่วก็แซ่บค่ะ กำลังดอกสวยเลยนะคะ เป็นฤดูกาลเขาสิ เฮาก็กินอย่างที่มันตามฤดูกาลนะคะ เห็ด ถ้าเฮาซื้อเห็ดมาสามชนิดนะคะ แล้วเอามาเฮ็ดนำกันก็จะได้คุณค่าทางอาหาร เปียวบอกแฟนเปียวว่า ถ้าซื้อเห็ดให้ซื้อเห็ดสามชนิดมาเด้อ เพื่อจะได้เฮ็ดพร้อมๆ กัน เปียวว่าจั่งซี้นะคะ แล้วเราซื้อบัดนี้เราลืม เราซื้อเสร็จแล้ว อาทิตย์ต่อไปเราก็ซื้อมาอีกเลย กินบ่ทันเห็นไหมคะ มันก็เต็มตู้ กินบ่ทัน ช่วงนี้ท้องบ่ค่อยดี เปียวก็เลยกินอิหยังค่อยๆ กินทีละอย่าง บ่กินผสมหลายอย่างค่ะ เปียวอยากแบบเริ่มกลับมารักษาท้องแล้วไหมคะ นี่แหละค่ะทุกคน เดี๋ยวนี้ดีขึ้นแน่หน่อยนึงแล้ว เปียวงดบักพริก งดอาหาร ที่ว่าเป็นอาหารไปกระตุ้นโรคนะคะ เปรี้ยวเป็นทั้งกรดไหลย้อน เป็นทั้งโรคกระเพาะนะคะ แล้วก็เป็นทั้งลำไส้เปรี้ยวหยุดทำงานนะแม่ค่ะ เป็นท้องผูก แล้วคุณหมอก็เลยให้ยามากินนะคะ กินวันละ 3 ซองค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นยาแบบเป็นน้ำเป็นเจลเนาะค่ะ ให้กินวันละบ่เกิน 4 ซองนะคะ เช้ากับวันเย็น แต่เปรี้ยวกินเช้าเย็นเท่านั้นนะคะ เปรี้ยวอยากเบิ่ง อยากค่อยๆกินไปเรื่อยๆนะคะ เปรี้ยวบ่อยากกินแฮง ถ้ากินยาแฮงเกินมันจะดื้อนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เฮ็ดให้ลำไส้เฮาขยับเขยื้อนดีขึ้น แล้วเพิ่นบอกว่าให้เปรี้ยวย่างซี้นะคะ ย่างให้เยอะๆ แล้วก็วิ่งหรือหยังก็ว่าไป เพื่อที่ให้ลำไส้เฮาทำงานนะคะ เปรี้ยวก็เดินลงห้องใต้ดินขึ้นลงอยู่ซั่นล่ะทุกคน ไปซักผ้าตากผ้านี่นะคะ ทุกคน วันนี้อากาศก็ค่อนข้างดีมากเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณ 17 องศา ตอนเช้าฝนก็ตกบักอย่างแฮง พอตอนบ่ายมาก็แดด มีแดดแน่นะคะ เปรี้ยวก็นวดให้แฟน นวดน่องให้แฟนนะคะ แฟนเปรี้ยวออกกำลังกายช่วงนี้เยอะ ลาวพยายามลดน้ำหนักนะคะ ลาวลดน้ำหนักจาก 117 โล ลงมาเรื่อยๆ เหลือ 112 แล้วลาวก็ลดบ่ได้อีกเลยนะคะ จนมาเดือนพฤศจิกาธันวา ลาวก็เริ่มออกกำลังกายนะคะ ประมาณ 5-6 วันต่ออาทิตย์ บ่ตอนเช้าก็ไปตอนแลง ลาวต้องเฮ็ดให้ได้นะคะ จนเดี๋ยวนี้นะคะ ลาวเหลือน้ำหนัก 91 กิโล เพิ่นก็จะว่าจะลงอีกสักประมาณ 5 โล เพิ่นว่า เปรี้ยวก็ แล้วเพิ่นออกกำลังกายแล้ว แล้วปวดน่อง เปรี้ยวก็จะนวดให้ นวดน่องให้ลาวเกือบ ในวันหยุดนะคะ เปรี้ยวจะนวดให้ วันเมื่อวานหน่อยนึง แล้วก็มื้อนี้หน่อยนึงนะคะ บัดนี้ลาวก็ดี ลาวก็ออกไปออกกำลังกายอีกแล้ว สองรอบแล้วค่ะ ทั้งตอนเช้ากับตอนแลง เปรี้ยวกับแฟนเนี่ยมาเจอกันได้จั่งใดแม่นบ่คะ เป็นคลิปที่เปรี้ยวเล่าจากคลิปที่แล้วค้างไว้นะคะ หลังจากที่เปรี้ยวมาทำงานในสวีเดนเสร็จแล้ว เปรี้ยวก็ออกมาอยู่คนเดียว มาใช้ชีวิตเป็นสาวโสดอยู่คนเดียว ตั้งใจว่าจะบ่มีแฟนแล้ว จะใช้ชีวิตแบบโสดแล้ว จะบ่อยากมีไผ เสร็จบัดนี้ทุกคน มาเจอพ่อใหญ่ พ่อใหญ่นี่เป็นลูกค้านะคะ เพื่อนเปรี้ยวนี่เฮ็ดงาน ลาวเปิดร้านเฮ็ดเทคเอาเวย์นะคะ เปรี้ยวเคยเฮ็ดงานกับเพิ่น เฮาเคยเฮ็ดงานอยู่ร้านอาหารคนจีนร้านหนึ่งนะคะ เฮ็ดงานเทคเอาเวย์ แล้วก็มีพนักงานประมาณ 3-4 คนนี่แหละ เฮ็ดได้แป๊บหนึ่ง เฮาก็เริ่มรู้สึกว่าบ่ค่อยถูกใจกับเจ้าของร้านนะคะ เฮาก็เลยพากันชวนกันออก แล้วเพื่อนเปรี้ยวนี่ ลาวเป็นคนเวียดนาม ลาวก็เลยอยากเปิดร้านอาหารไทย ลาวชวนเปรี้ยวมาเฮ็ด เปรี้ยวว่าบ่ ลาวก็เลยเฮ็ดเอง แต่เปรี้ยวน่ะมาเฮ็ดร้านนวด หลังจากนั้นลาวก็แนะนำลูกค้ามาให้มานวดนำเปรี้ยว เปรี้ยวก็มานวดนำลาวแหน่ ก็คือเฮาช่วยเหลือกันนะคะ แล้วก็ส่วนแฟนเปรี้ยวนี่ลาวมักกินอาหารไทย ลาวก็ไปร้านอาหารไทย เพื่อนเปรี้ยวก็แนะนำมาหาเปรี้ยว แต่ว่าร้านนี้เขานวดดีเด้ ก็เพราะแฟนเปรี้ยวลาวมานวดกับเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวสังเกตแล้วพ่อใหญ่นี่ลาวเป็น เนื้อแข็งอันตันดีนะแม่เปรี้ยวว่าพ่อใหญ่นี่ลาวต้องมักนวดคักๆ เปรี้ยวก็เลยต้องจับ เปรี้ยวจับกลุ่มลูกค้าที่มักนวดนะคะ จะสังเกตผู้ใดที่ออกกำลังกายหรือเดินหรือมีกีฬา เฮาสอบถามเขานะคะ เปรี้ยวจะจับลูกค้ากลุ่มนี้ เพราะว่าลูกค้ากลุ่มนี้นะคะ คนชอบนวดเขาก็จะมานวด แต่เฮาจะต้องเน้นนวดหนักแน่นะคะ นั่นแหละค่ะ เปรี้ยวก็เลยว่าจะให้พ่อใหญ่นี่ลาวมานวดนำเฮา นวดให้ลาวน่ะ นวดอย่างดีเลย เอาทุกคน หลังจากนั้นมาลาวดีใจ ลาวนวดซะว่า โอ้ย นี่แหละที่ฉันชอบเลย เป็นนวดไทยผสมน้ำมันให้ลาวเนาะ นวดผสมผสาน แล้วก็ยืดเส้นยืดสาย แล้วผสมไทยให้ลาวนั่นแหละค่ะ บัดนี้ลาวก็เลยซื้ออันชั่วโมงนวด 10 ชั่วโมง ลาวก็เลยมานวดทุกอาทิตย์ เสร็จแล้วพอแม่ลาวมา ลาวก็ซื้อบัตรของขวัญให้แม่ลาวด้วยบัดนี้ แม่ลาวก็มานวดนะคะ พอแม่มานวดมาเห็นเปรี้ยวชอบว่าชอบมากเลย แล้วก็คือบอกยังไงก็คุยกับลูกนะว่าผู้นี้เป็นไผ ที่รู้จักเขาโดนไป คืออยากรู้นะคะ ว่าเป็นหยังลูกคือรู้จักกับเปรี้ยวนะคะ เพราะลูกชายเพิ่นโสดนะแม่ค่ะ แล้วบัดนี้นะ พอไปมาแฟนเปรี้ยวเนี่ยกับเปรี้ยวก็เริ่มรู้จักกันนะคะ เฮาก็เริ่มเป็นเพื่อนได้พูดคุยช่วยเหลือกัน แล้วแฟนเปรี้ยวเนี่ย ลาวเปรี้ยวลาวเปิดบริษัทเฮ็ดงานเกี่ยวกับโฮมเพจโฆษณา แล้วก็ขายพวกอุปกรณ์คอม แล้วก็โทรศัพท์มือถือไอทีนะคะ ว่าง่ายไอทีรวมหมดทุกอย่าง แฟนเปรี้ยวลาวเฮ็ดเนาะ ตอนนั้นบริษัทลาว ลาวเปิดก่อนเปรี้ยว 3 ปี ลาวก็มาหาลูกค้าเนาะล่ะ ลาวก็เว้าเรื่อง ลาวเข้าไปเบิ่งโฮมเพจเปรี้ยว ลาวว่าโฮมเพจเจ้าน่ะ บ่อยากเปลี่ยนแหน่บ่ ลาวมาชวนเปรี้ยวนะคะ เปลี่ยนกับนวด เปลี่ยนกับชั่วโมงนวดอิหยังซี้ เปรี้ยวบ่ เปรี้ยวบ่เอา เปรี้ยวว่าซี้ เปรี้ยวเฮ็ดของเปรี้ยวเองได้ไหมคะ <laughs> ก็อยากหัว พ่อใหญ่มาน่ะ สิมาจีบอันให้ขายโฮมเพจให้เปรี้ยว เจอเปรี้ยวอันจัดการซะ <laughs> พอบัดนี้เปรี้ยวก็เลยใส่ให้ลาวเฮ็ดอีหยังให้เปรี้ยวจักอย่างนั่นแหละ อ๋อ ปรินเตอร์เปรี้ยวพัง มันซ่อมบ่ได้ค่ะ ปรินเตอร์ มันจะต้องถิ่มแล้วก็ซื้อใหม่ ลาวว่าน่ะ เปรี้ยวก็เลยบ่อยากเสียเงิน เปรี้ยวหัวหมอนะแม่ค่ะ แล้วเปรี้ยวบ่อยากนวดให้ฟรี เปรี้ยวก็เลยเอาสิ เจ้าอยากกินอาหารไทยบ่ เดี๋ยวข้อยเฮ็ดให้ เปรี้ยวรู้ว่าลาวมักกินอาหารไทย เจ้ากินหมูบ่ เปรี้ยวถาม ลาวว่ากินหมดทุกอย่าง เปรี้ยวก็เลยผัดพริกแกงค่ะ ใส่หมู แล้วก็หน่อไม้ให้ลาว แล้วก็ถิ่มใบโหระพาใส่หน่อยหนึ่ง กระดูกหมูอ่อนเน่ เปรี้ยวหั่นเป็นชิ้นน้อยๆ ผัดพริกแกงใส่หน่อไม้ โอ้ย แล้วก็โรยพริกสดลงไปด้วยนะคะ ว่าลาวกินอาหารจานนั้นล่ะ หลังจากที่มาอยู่ด้วยกัน ลาวได้เล่าให้ฟัง ข้อยมักมากเลย ข้อยบ่เคยกินอาหารอร่อยแบบนี้มาก่อน แล้วอาหารเฮาเฮ็ดเองกับอาหารซื้อในร้านอาหารมันก็ต่างกันเนาะ คนเวียดนามเฮ็ดกับคนไทยเฮ็ด บัดนี้สิบ่แซ่บจั่งใด รสดีก็มี รสดีทั้งผงชูรสน่ะ ก็ใส่เข้าไป ชอบหลาย ตั้งแต่กินอาหารฝีมือเปรี้ยวบัดนี้ มักเปรี้ยวแหม มักเปรี้ยวก็คุมมานวดเรื่อยๆ อันที่แรกเปรี้ยวก็บ่คิดว่าลาวมักเปรี้ยวดอก เด็กน้อยพนักงานเฮ็ดงานนำกัน พี่เปรี้ยวหนูว่าลาวมักเจ้าว่ะ โอ้ สิมามักหยังเนาะ เพราะว่าตอนนั้นเปรี้ยวก็ อันคล้ายๆ ว่าเปรี้ยวก็ยังทันได้อยากมีไผนะทุกคน เปรี้ยวเพิ่งเลิกกับแฟนหมาดๆ นะแหมทุกคน คือชีวิตของเปรี้ยวนี่บ่เคยมีเวลาได้หยุดพักเลย ถ้าเลิกกับแฟนคนนี้กับคบคนอื่น เพราะเฮาอยากหายเจ็บนะแหมค่ะ อยากหายเจ็บ เฮาก็จะสำรองไว้ คือเพื่อนเป็นเพื่อนคุยแล้วก็จั่งซี้นะคะ คือจะบ่ให้ตัวเองว่างโสดเลยนะคะ เพราะบ่ซั้นจะรู้สึกแย่ จะแบบเป็นเหมือนซึมเศร้านะแหมค่ะทุกคน คนขาดความรักบ่ได้นะคะ ตอนวัยรุ่นเนาะค่ะ เว้าสู่ฟัง นั่นแหละค่ะ หลังจากนั้นก็เลย พอมาได้รู้จักกับแฟนเนี่ยค่ะ มันไวคัก ทุกคนคิดเบิ่ง รู้จักกันอันบ่กี่เดือนแหม ลาวอยากแบบมาคบกับเฮา เปรี้ยวว่าบ่ ข้อยบ่ทันได้พร้อม เพราะข้อยแบบอยากใช้ชีวิตคนเดียวก่อน ว่าจั่งซี้ พอบัดนี้แฟนเปรี้ยวลาวก็เลยแบบว่าลองคบอาทิตย์เดียว พอมันเริ่มจากเพื่อนมาคบกันเป็นสัมพันธ์แบบแฟนอะทุกคน อาทิตย์หนึ่ง บัดนี้ก็คือเขาเป็นคนดีเด้ บัดนี้ เอ้า เฮาบ่ได้มัก แต่ว่าความสัมพันธ์นั่นคือเริ่มจากเพื่อน สิเฮ็ดจั่งใดน้อ เพื่อนกันมันสิรู้สึกไปจั่งใด แต่เปรี้ยวผัดเป็นตัวของตัวเองน่ะแหมค่ะ เปรี้ยวอยากพูดอิหยังเปรี้ยวก็พูด เพิ่นผัดเป็นคนเว้าบ่ค่อยม่วนเด้ เว้าตรงเกินน่ะแหม เปรี้ยวว่า เอ้า พ่อใหญ่นี่คือเว้าบ่ค่อยเข้าหู คือเฮาจะต้องเจอแต่คนเว้าหวาน พอมาเจอพ่อใหญ่นี่เว้าตรงคักโพด เว้าตรงจนเฮาเครียดลางเทื่อบัดนี้ เปรี้ยวก็เป็นคนตรงบัดนี้ พอเปรี้ยวเว้าตรงๆ ลาวผัดบ่เครียด ลาวก็หัว เห็นไหมคะทุกคน มันก็เลยเฮ็ดให้คุยกันง่าย เอาไปเอามา คบกันอาทิตย์หนึ่งแล้ว ขอคบอีกอาทิตย์หนึ่งบ่ เอาทุกคน บัดนี้เอาไปเอามา เพิ่นจริงจังเด้อบัดนี้ ข้อยอยากจริงจังกับเจ้า หลังจากคบไปเดือนหนึ่ง เจ้าคิดเห็นเป็นจั่งใด เปรี้ยวก็บอกขอเวลาอีกจักหน่อยเด้อ เปรี้ยวเลยว่าจั่งซี้ เปรี้ยวแบบขอเว้นระยะห่างจักอาทิตย์หนึ่ง เบิ่งว่าเฮาจะคบกันได้บ่จั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยว่า ถ้าเจ้าบ่ให้คำตอบข้อยภายใน 2 วัน เฮาก็บ่ต้องคบกันอีกแล้วเด้อ ลาวว่า <laughs> เอ้า พ่อใหญ่นี่มาขู่อยากคบกับเฮาน่ะแหมค่ะทุกคน โอ้ย เอาละ เอาไปมาก็เลยได้ตัดสินใจคบกับลาว พอคบกับลาวแล้ว ลาวก็ คือพ่อใหญ่นี่ลาวจะแบบเข้ามาตลอดเวลาว่าหลังจากคบกันแล้ว เพิ่นจะสานสัมพันธ์เริ่มมา พอหลังจากคบกันไปได้เดือนหนึ่ง แล้วสานสัมพันธ์ไปอีก 6 เดือน บัดนี้ขอเฮาอยากย้ายมาอยู่นำกัน ขอย้ายมาอยู่ด้วยกันได้บ่ ย้ายออกไปอยู่หม่องใดจักที่หนึ่ง แล้วคือว่าอพาร์ตเมนต์นี่มันเป็นอพาร์ตเมนต์ของเปรี้ยวนะ ถ้าสมมุติว่าเฮาไปสร้างอนาคตข้างนอกด้วยกัน คือลาวอยู่บ้านแม่นะคะ แม่ลาวจะใช้ชีวิตอยู่สเปน แล้วบ้านน่ะแม่จะมาอยู่ช่วงหน้าหนาว ลาวก็จะอยู่บ้านหลังนั้นคนเดียว คืออยากไปมีอพาร์ตเมนต์ด้วยกัน เริ่มสร้างครอบครัวด้วยกัน เปรี้ยวก็มาใช้เวลาคิดนะคะ แล้วมันเป็นช่วงที่มันบ่มีทางหาห้องพักได้แน่นอน เปรี้ยวว่า เพราะว่าเปรี้ยวต่อแถวห้องพักเนี่ยมา 2 ปีแล้วบ่ทันได้ได้เลย เปรี้ยวว่าถ้าเจ้าหาห้องพักได้เอาแหม ภายในอาทิตย์นี้ ว่าจั่งซี้ เอาทุกคน ดวงมันจะได้อยู่นำกัน ลาวตอนเช้ามาลาวหาอพาร์ตเมนต์ได้เสยแหม โทรไป เขาบอกว่าว่างพอดี คนเพิ่งย้ายออกมื้อนี้พะนะ <laughs> เอาทุกคน ดวงมันจะได้มาอยู่นำกันนั่นล่ะค่ะ ก็เลยได้อยู่นำกันฮอดปัจจุบันนี้ ว่าเดี๋ยวเปรียวจะมาเล่าเรื่องแฟนตอนนี้ค่ะ เพราะมันสิได้เป็นคู่กันทุกคน คือจั่งผีผลักยู้ใส่นี่แหละค่ะ อันพอคนที่เฮามักเฮาชอบนี่ ก็สิมีเรื่องนั้นมาเรื่องนี้ให้เฮากวนใจเด้ สิเฮ็ดให้เฮาอยู่ด้วยกันแล้วบ่สัมพันธ์บ่ดีนี่แหมค่ะ ก็จะมีเรื่องมากวนใจ บ่เรื่องผู้หญิง ก็เรื่องนั้นเรื่องนี้หยุมหยิมนะคะ จนพอมามีพ่อใหญ่อันนี้ทุกคน บ่มีอีหยังกวนใจเลย แบบไหลปึ๊ดไหลปึ๊ด <laughs> ก็เลยได้อยู่นำกันนะคะ นั่นแหละค่ะ ที่เกี่ยวกับว่าเล่าให้ฟังว่าความรักก่อนที่สิมาพ้อกันเนี่ยมันเป็นแบบใด อันคู่กันแล้วมันบ่แคล้วกันค่ะ มันถึงเวลามันใช่มันก็ใช่ ต่อหาสิให้ยู้หัวไว้ว่าบ่แม่นบ่แม่น คือก็ต้องได้นะคะ ตอนนี้ก็อยู่นำกันมาก็ 13 ปีแล้วทุกคน นั่นล่ะค่ะทุกคน เดี๋ยวจั่งใดมารอชมในคลิปหน้าเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิมาเล่าให้ทุกคนฟังบัดนั้น นี่แหละค่ะ คือชีวิตของเปรียว เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย